สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มีเรื่องสำคัญ ทีเดียวนะกับนักเล่นกีตาร์อย่างเราเนี่ยฮะ หลายครั้งเนี่ยเรา มีกีตาร์หลายๆตัวนะครับแล้วก็บางตัวไม่ได้เล่นนะ ก็ใส่กล่องทิ้งไว้ลืมเลยหลายปีหรือ ตั้งทิ้งไว้กับ stand แบบนี้นะฮะ ก็แทบไม่ได้จับมาเลยอันเนี้ยเอากับกีตาร์ตั้งไว้ stand นี้นะ นี่ก็พอดี น้องก็อนุเคราะห์มาให้นะแบ่งมาใช้ นะผมมีกีตาร์ที่ต้องเล่นทั้งหมดอยู่หลายตัวนะ เอาไปใช้งานก็ทิ้งไว้ที่วงอีก2ตัวนะครับ ตั้งเรียงรายอยู่ในห้องก็วางแบบดีบ้างไม่ดีบ้างก็ยัง เป็นห่วงมันอยู่เลยนะครับ ใส่กล่องใส่กระเป๋านะผ้าใบ ผ้าไนล่อนทิ้งไว้ใส่ถุงทิ้งไว้วางทิ้งไว้เกะกะนะฮะซึ่งก็เป็นอะไรที่ ผมคิดแล้วก็เลยมาพูดในวันนี้นะครับ เรา รู้สึกว่าเรามีกีตาร์เราก็ตั้งทิ้งไว้หรือใส่กล่องไว้ไม่ใช้นะครับ ผมเคยเจอ Fender USA ตัวหนึ่งพี่คนหนึ่งก็เอามาให้ดูนะ บอกว่าเนี่ยผมไม่ได้เล่นมันนานเลยตั้งแต่ผมกลับมาจาก อเมริกาซื้อไว้นะครับ ปรากฏว่าผมเอาออกมาเล่นปุ๊บคอมันงอไปหาช่างมาหลายคนแล้วก็แก้ไขไม่ได้ Fender US แท้นะหิ้วมาจาก US เลยหิ้วจากอเมริกาเลยทำไมเขาไปเรียนหนังสือที่นู่นครับ ก็บอกว่าจะแก้ไขมันยังไง นะครับเอาเป็นว่าขนาดไม่ใช่ Fender เป็นกีตาร์ตัวที่เรารักราคาหลักพันเนี่ยคอมันงอมันเสียนะเราก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบแล้วกูจะทำให้มันกลับคืนมาได้ไหมหรือจะแก้ไขมันได้ไหมนะอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ เรามานั่งมองแล้ววิเคราะห์กันว่าเฮ้ย แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คอมันเกิดการเฟลหรือ ถึงจุดเย้วนะเย้วก็คือแบบจุดคลากมาแล้วมันเกิดการบิดงอหรือ อาการเฟดถอนนะคุณอาจจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยกีตาร์คุณเสียหายอะไรตรงไหนนะครับแต่ถ้าคุณฟังนี่คุณจะเข้าใจนะครับ เฟดเนี่ย มันถูกตีลงด้วยเครื่องกดเฟดหรือถ้าเป็น handmade หรือ handcraft handicraft คือใช้มือทำนี่นะ เล็งด้วยตาเนี่ยมันก็เกิดใช้การค้อนนะมันจะเป็นค้อนหัวเรซินกับค้อนยางนะ ที่จะต้องกดเฟดเข้าไปแล้วก็ตอกแล้วก็เล็งแล้วก็ใช้เครื่องทาบวัดนะครับแต่ละจุด3จุด3จุด3จุดเนี่ยมันไล่กันมาแบบเรียงลำดับดีไหมหรืออาจจะเกิดการส่องด้วยสายตานะครับหรือเอาเครื่องวัด ระนาบเฟดเนี่ยมาเช็ค ซึ่งไม่ว่าจะขั้นตอนไหนก็แล้วแต่ หรือร้านที่มีเทคโนโลยีมีอุปกรณ์ที่ดีในการแต่งเติม fret หรือซ่อม fret หรือซ่อมคออะไรที่ดีนะ มันก็ เป็นได้ ตาม สิ่งที่ร้านหรือ service แหล่งนั้นเขามีอุปกรณ์ที่ดีหรือไม่นะครับ กีตาร์เรามาดูก่อนว่ามีกีตาร์หลายยี่ห้อหลายรุ่นที่คอเป็นชิ้นเดียวก็คือไม่มี top fingerboard นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะมี top fingerboard ซึ่งเป็นไม้ชนิดเดียวกันคือเมเปิลที่อายุใกล้เคียงกันเข้ามาปัก บางตัวก็เป็น rosewood บางตัวก็เป็นไม้อะไรนะจากคูบ้าไม้ ebony ไม้อะไรเนี่ย ซึ่งความไม่เป็น homogeneous หรือความไม่เป็นชิ้นเดียวเนี่ยเมื่อมันเกิดแรงดึงนะ มันเกิดอาการบิดตัวได้นะครับ บางตัวเนี่ยเป็นไม้ชิ้นเดียวด้วยซ้ำอย่างผมว่าน่า Fender น่าจะมีนะฮะ มันเป็นไม้ชิ้นเดียวเนี่ยมันก็เกิดการบิดตัวเหตุผลเพราะว่าแรงตึงของสาย 1 ชุดเนี่ยอย่างน้อยง่ายกว่า 09เนี่ยน่าจะประมาณ 110ถึง120 กิโลไหม ถ้าจำไม่ผิดนะมันจะเขียนอยู่ในซองซองผมอยู่ไหนแล้วไม่ได้เช็คมันดูนะ ซึ่งแรงตึงอยู่ในเนี้ยเมื่อเราตั้งทิ้งไว้นะครับ เอาเป็นว่า stand ตั้งทิ้งแบบไม่มีรองคอถึงแม้จะมีรอง มีง่ามปูเงี้ยรองคอใส่ให้ไปอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็ยังมีแรงตึงอยู่ ชนิดที่ว่าอยู่ที่เบอร์สายของแต่ละคนที่เลือกใช้นะครับ อย่างใช้ 0809 หรือ 10 หรือ 11 บางคน drop สายเป็น E flat ตั้งใช้สาย 11 อะไรเงี้ยนะฮะ คอกีตาร์ ที่ผลิตมาแล้วมี limit ในการรับแรงดึงได้ อยู่ในสายช่วงแค่เบอร์ไม่เกิน 10 เนี่ย เราจะสังเกตยังไง เราสังเกตว่าคอที่มีความแบนและไม่ได้เสริมแรงด้วย laminate strip แบบนี้นะฮะ ยิ่งคอที่มีการเจาะ pot ข้างหลังแบบ Skunk หรือ Fender หรือ Ibanez บางรุ่นนะฮะอย่างรุ่น Joe Satriani เคยเห็นนะบางรุ่นนะ signature เขาจะเจาะคอด้านนี้ หรือ Ibanez บางตัวนะฮะที่มีการเจาะ skunk ใส่เงี้ยแบบ Fender แบบไอ้ตัวไหนนะผมยังตัว ไม่อยู่แล้ว <laughs> คอตอนนั้นอยู่ที่อีกที่หนึ่งนะครับ มันก็จะมี ความอ่อนแอของวัสดุอยู่ในนี้นะครับ หนึ่งเมื่อเราเก็บใส่กล่องวางไว้นานๆนะครับ อาจจะมีอะไรทับสายตรงนี้นะครับ แรงกดตรงนี้มันไม่ได้ช่วยลดแรงดึงตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เมื่อกดทับทิ้งไว้นานๆ โลหะต่างชนิดที่มีอิเล็กตรอนต่างชนิดอาจจะ ทำลาย พื้นผิวความแข็งแรงของ surface ของ material ที่เป็นโลหะ อย่างเช่นนิกเกิลกับสแตนเลสหรือนิกเกิลกับนิกเกิลที่เกรดต่ำกว่าที่มีสารผสมตัวอื่น มันจะมีการกัดกร่อนที่เรียกว่า corrosion หรือ erosion นะ ผมไม่แน่ใจว่าใช้คำไหนนะ erosion กับ corrosion คือการ spark ของอิเล็กตรอนของวัสดุ ไม่เชื่อคุณลองวัสดุมาต่างชนิดมาวางใกล้กัน zinc มาวางใกล้กับเหล็กนะฮะส่วนที่จะผุก่อนคือ zinc นะ zinc ก็จะเขาก็จะไปใช้ในอุตสาหกรรมพวกโรงงานหรือแท่นเสาไฟฟ้ารางรถไฟอะไรเงี้ยคือจะต่อ ตัวหลอก ให้คานผุก่อนถูกดึงอิเล็กตรอนไปที่ zinc แล้วก็ zinc ก็จะผุก่อนแทนเหล็กอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้น material อย่างเงี้ยมันจึงมีแผ่นเพจพลาสติกอันนึงไว้รองข้างใต้เวลาเก็บไว้ในกล่องก็จะ กันเฟรตที่มีความอ่อนแอหรือถ้าสายผุก็ช่างมันนะเปลี่ยนแต่เฟรตเนี่ยเปลี่ยนเรื่องใหญ่นะเดี๋ยวนี้ 3,000 4,000 นะครับ เนี่ยก็จะมีแผ่นเพจรองไว้นี่คือวิธีการป้องกันชนิดหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่กีตาร์คุณวางอย่างนี้แล้วสายก็ยังอยู่ในสภาพนี้นะครับแล้วคุณก็ไม่เล่นมันนานๆนะครับ คุณเคยเห็นสะพานไหม สะพานเนี่ย เสื้อผมก็เปื้อนอะไรเนี่ยไปโดนอะไรมานะ สะพานเนี่ยมันมีแรงดึงที่เรียกว่า post tension คือเวลาก่อนจะหล่อคอนกรีตคานเนี่ยเขาก็จะมีดึงเส้นลวดข้างในเป็นร้อยๆเส้นเลยแล้วก็จะมีหัว jacking เนี่ยฮะ ไฮดรอลิกอะดึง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 เพื่อให้สายมันตึงเทปูนหล่อแล้วพอปูนมันล้างสายปุ๊บมันก็จะรับคอนกรีตให้มี นะ post ten นะ คือดึงลวด กับที่ บางทีแบบ P case หรือ P stain เนี่ยก็คือไปหล่อที่โรงงานแล้วก็ดึงแล้วตัดที่โรงงานแล้วก็ยกมาเป็นท่อนๆแต่ถ้า post stain เนี่ยคือขึ้นคานปุ๊บเราดึงข้างในแล้วให้ น้ำมันมีการรับแรงในด้านแรง shear แรงเฉือนนะฮะซึ่งกีตาร์มันก็เหมือนกันเมื่อมันมีแรงดึงอย่างนี้นะครับ มันจะมีแรงดึงกลับเข้ามาอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาที่เรียกว่าเป็น active stress นะฮะ มันจะมีแรง active อยู่ตลอด100กิโล120กิโลกรัมที่ดึงอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้คอที่ถูกวางเนี้ยคุณเอาอะไรมาทับมันมันก็ไม่มีผลอะไรมันไม่มีส่วนช่วยแรงดึงในด้านลดแรงดึงในด้านนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นให้เข้าใจก่อนว่าเมื่อคอคุณวางอย่างนี้นานๆสะพานอย่างเงี้ยสะพานที่คุณขึ้นทุกวันทุกวันคุณขับรถเนี่ย เห็นไหมสร้างใหม่ๆมันเรียบกริบเลยขึ้นโค้งมนเลยพอระยะเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยแรงดึงของเส้นลวด กับคอนกรีตที่อ่อนแอลงอ่อนแอลงเสื่อมสภาพลงในช่วงเวลา 40-50 ปี20 ปี 30 ปี 10 ปีผ่านไปเนี่ย มันก็จะแอ่นตกท้องช้างอย่างนี้นะ บางตัวนั้นไม่หนำซ้ำถ้าเส้นลวดดึงไม่ balance กันเกิดการบิดด้วยฮะ นะ ง่ายๆเลยนี่เพราะฉะนั้นคอกีตาร์ของคุณเมื่ออยู่ในสภาพนี้แล้วไม่เคยใช้งานไม่เคยออกมาเปลี่ยนมาเช็ดมาคลายคืนสภาพมันหรือมาเปลี่ยนสายหรือมาเล่นอะไรเลย มันก็จะเกิดการเขาเรียก fix แรงก็จะฟิตดึงคุณไปเรื่อยๆดึงเข้าไปเรื่อยๆจนคอมันโก่งงอนะครับแล้วเมื่อคอโก่งงอ surface มันเกิดการเปลี่ยนสภาพจากที่เป็น original ตั้งแต่ดั้งเดิมนะเกิดการบิดหรือการดึง fret ถอนนะ คุณจะสังเกตว่าเวลาคุณกีตาร์เก็บไว้นานๆแล้วคุณมาเล่นแล้วเสียงมันแป่งๆแล้วมีการเสียงแบบ buzz ตี fret มันเกิดการถอนขึ้นมายกขึ้นมานะวิธีแก้ก็ต้องให้ช่างที่รู้เขาก็เอามาตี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 ไล่เช็คถ้า fret ยังไม่เสียก็เช็คแล้วปาดหน้า fret ใหม่ทำให้เรียบแล้วก็คลายแรงตึงมันขัน tie rod เช็คสภาพมันใหม่ นะครับแต่ที่ไปแล้วคือ ความโค้งงอของไม้ ที่ถูกแรงคงสภาพอย่างนี้มาเป็นเวลานาน แล้วดึงมันอยู่เป็นเวลานานคอมก็จะเสียสภาพของการ เขาเรียกอะไรเรียง โมเดลหรือโมเลกุลเอาง่ายๆแล้วกันฮะเนื้อเยื่อมันถูกแรง บิดไปจนตายสภาพไปแล้วนะเพราะฉะนั้น คุณเข้าไปในร้านกีตาร์คุณเห็นไหมกีตาร์ที่เขาดีๆราคาไม่ต้องดีอะหลักพันหลักอะไรก็แล้วแต่ในร้านเขาก็จะแขวนนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ แขวนกีตาร์ไว้อย่างนี้ถ้าคุณไม่ได้เล่นมันนานๆนะครับเนี่ยฮะ มันจะมีอุปกรณ์ที่เป็นก้ามปูอย่างนี้ก็เอากีตาร์ไปเสียบหรือจะมีแบบที่ล็อกวางดึงออกมันเลื่อนเองอะไรเป็น semi-auto นะ นี่แขวนไว้อย่างนี้นะเพื่อให้ตรงนี้มันเป็น จุด รับแรงแทนคอทั้งหมดนะครับ นี่ แล้วมันก็จะทำให้น้ำหนักของตัวกีตาร์นี้ช่วย รับแรงดึงของสายไว้ด้วยนี่วิธีง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผม คิดแล้วเอามาพูดและแนะนำในวันนี้เป็นคลิปสั้นๆที่จะทำให้กีตาร์ที่คุณรักเล่นได้นานๆ ก็ยังมีเพื่อนๆถามอีกว่าปรับเสียงกีตาร์กับ Strat ไอ้นั่นอย่างนี้ยังไงมีหลักการยังไงเดี๋ยววันหลังค่อยมาพูดฮะวันนี้เอาความสำคัญของการรักษากีตาร์ตัวนี้ก่อนนะครับ เอาไปทำกับกีตาร์ท่านด้วยวิธีเก็บกีตาร์หาที่วางกีตาร์แบบนี้ถ้าคุณไม่ได้เล่นมันนานๆนะครับ หรือใช้วิธี ผ่อนสายออกหมดเลยก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีนะครับแต่ผมว่า เก็บแบบห้อยอย่างนี้ดีกว่า ให้สายมันคงสภาพนั้นไว้ คอมันจะได้ถูก dead fix ด้วยสภาพที่มีแรงดึงด้วย แล้วอยู่ในสภาพที่มีน้ำหนักถ่วงจากตัว body ตัว mass หรือมวลมันทั้งหมดด้วย มันก็เรียงความแข็งแรงของเนื้อเยื่อไม้หรือ layer ไม้หรือวงปีของไม้ ให้อยู่ในสภาพที่คงตัวได้นานนะครับ ถ้ามันบิดไปแล้วยากเลยครับคุณจะแก้ด้วยไฟจะแก้ด้วยความร้อนจะแก้ด้วยอะไรก็ไม่ได้คืนสภาพมาดีเหมือนเดิมนะครับ นี่คือข้อคิดเห็นหรือข้อคิดอันหนึ่งนะครับ ขอบคุณมาก